ทริปนี้พวกเราไปเที่ยวเกาะล้านกัน สอง วัน หนึ่ง คืน เปลี่ยนบรรยากาศจากงานประจำมาชาร์จพลังกับทะเลใสๆหาดทรายขาวๆ ก่อนจะไปเที่ยวกันฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ
เราทายไปเปียกกล้องนี่ กล้องพังหมดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยกล้องเปื้อนหมดเลยเนี่ยทำไงเนี่ยล้างน้ำทะเล เย้
เริ่มต้นจากการจอดรถที่แหลมบาลีไฮใช้บริการอาคารจอดรถคืนละ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วข้ามไปเกาะด้วยเรือธรรมดาเที่ยวละ สามสิบ บาทครับ จริงๆ ตอนแรกเห็นสปีดโบ๊ทราคา สามร้อย ก็แอบคิดว่าแพงไปนิด เลยไม่กล้าใช้บริการครับ แต่พอขากลับลองขึ้นสปีดโบ๊ทดูปรากฏว่าแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอง ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ขาไปเรือธรรมดาใช้เวลาตั้ง สี่สิบ นาทีแน่แอบเสียดายนิดๆ ไม่น่ากลัวราคาตั้งแต่แรกเลย
ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่ไหน
ที่เกาะล้าน
เย้ เด็กยังรู้เลย <laughs> แม่อยู่ฝั่งนู้น พร้อมยัง ไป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 
เรือพาเรามาจอดที่หาดตาแหวน แล้วรอรถของรีสอร์ทมารับไปที่พัก
ตรงนี้ก็เห็นมีพวกร้านอาหารคาเฟ่รีสอร์ทเพียบเลยนะ ต่างจากเมื่อสิบปีที่แล้วเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้มาครั้งแรกเลยนะในรอบสิบปีเลย เมื่อก่อนมาไม่ใช่อย่างนี้เลยอะโอ้โหจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนมาหาดไหน นี่ไปดูข้างหลังเกาะล้าน โอ้โห โขดหินเต็มเลยอ่ะ โอ้โหมอไซค์ขี่ขึ้นไปข้างบนนู่น โอ้โห นี่ทางเดินมีหลังคาอย่างนี้นะ เออ ตอนร้อนๆก็น่าจะไม่ร้อน ลมเย็นๆเลย เฮ้ยถึงจุดที่รถมารับแล้วตรงนี้เลยนี่นี่นี่ โอ้ เด็กเมื่อยเลย เมื่อยไหม เหงื่อท่วมเลย
ท่วมเลยเก่งเลย
รอแป๊บเดียวเอง เฮ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย อ่าโอ้ยโหเหินเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวลงไป
โอ้ขึ้นเขา มานั่งข้างในดีกว่าเดี๋ยวพ่อนั่งข้างนอกโอเคป่ะ
ไม่ว่าแต่หนูจะนั่งข้างนอก
โอเค
จับไว้นะจับขา
จับไว้จับโอ้โห โอ้ย
อะไรนะเข็มขัดนิรภัยนะ
เออน่าจะดิเกาะไว้เกาะไว้
เกาะเกาะไว้ด้วย
เกาะไว้ด้วย
เกาะไว้ก่อนตรงนี้เกาะไว้
โอ้โห
เอาแขนเกาะไว้ด้วยลูก
โอ้
พ่อคุณพ่อก็อยู่บนเขาเลยเหรอ
อยู่ฝั่งนู้นเลย
คืนนี้เราพักที่วิลาวันพูลวิลล่า บรรยากาศเงียบสงบ มีสระว่ายน้ำส่วนกลาง เดินทางสะดวก พนักงานก็น่ารักครับ ช่วงบ่ายเราพักผ่อนในรีสอร์ทแบบชิลๆ เล่นน้ำเบาๆ ไม่เร่งรีบ แล้วก็ไปกินข้าวที่คาเฟ่ตรงข้ามครับ รสชาติดีเลย ตกเย็นทางรีสอร์ทมีมอเตอร์ไซค์ให้ฟรีหนึ่งคันต่อหนึ่งห้อง
ว้าว
ขาพร้อมขาถึงแม้มันจะไปช้าๆก็ตามแรงโน้มถ่วงมันสูงมาก
ว้า ว ใช่ ว้าว ว้าวเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หาดนวลอยู่นะครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันเยอะเลย
ใช่ใช่โอ้พลาดไม่ได้กิจกรรมแบบนี้ต้อง
นะ
ต้องทำอยู่แล้วแหละ ที่เกาะล้านเอาถึงแล้วแป๊บเดียว
น้ำทะเลที่นี่ใสมาก มีโขดหินสวยๆ เหมาะกับการถ่ายรูปพาโนรามา ลมเย็นๆ เด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยครับ
เอ้ยกล้องเปื้อนหมดเลยเนี่ยทำไงเนี่ยล้างน้ำทะเล เย้
จากนั้นแวะไปเดินเล่นที่ตลาดนัดหน้าวัด อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือหน้าบ้าน ของกินเยอะมาก เราเลยช็อปเบาๆ แล้วซื้อกลับมากินที่รีสอร์ทครับ พร้อมเล่นน้ำอีกรอบ ก่อนจะจบวันแรกแบบ happy happy เช้าวันที่สองเราทานอาหารเช้าที่รีสอร์ทครับ มีข้าวต้ม ไข่ดาว แฮม ไส้กรอก แล้วก็สลัด เรียบง่ายนะครับ แต่เติมพลังได้ดีเลย สายๆเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่จุดชมวิวเกาะล้าน มองเห็นวิวหาดตาแหวน สวยมาก บอกเลยว่านี่คือมุมโปรดของทริปนี้เลยครับ เสียดายจองที่พักไว้แค่คืนเดียว เลยกลับมาเล่นน้ำที่รีสอร์ทอีกนิด ก่อนเช็คเอาท์แล้วให้ทางรีสอร์ทไปส่งที่ท่าเรือหน้าบ้าน จบทริปนี้ด้วยความประทับใจ ได้พัก ได้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปแนวเที่ยวสบายๆแบบครอบครัว ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไปเที่ยวกันอีก แล้วเจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ
คลิปจบแล้วค่ะ